เวลาได้ยิน
เขาเล่าว่า
สองแบบเนี้ย
อืม
ว่าฉีดได้กับฉีดแล้วตายอะไรมันตื่นเต้นกว่า
เอาฉีดแล้วตายสิ
ใช่ไหมครับมันมันอิมแพกอะ
อ่า
แล้วก็เรื่องอะไรที่มันดูแล้วมันดูอันตรายดูโหดร้ายดูใจร้ายอะไรเงี้ยมันไปไว
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นมันก็มีการบอกต่อๆกันแต่ถ้าถามว่าใครบอกเขาบอก
อ่าเขาไงคนไหนอ๋อพี่สาวของพี่สะใภ้ปู่คนนั้นยายคนนี้อ่า
นั่นน่ะสิ มันมันเป็นอย่างนั้นนั่นแหละแล้วคราวนี้อืมมันมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
อ่า
ในสังคมเราณตอนนี้แต่เราก็ต้องมี
ฮะ
เราคือคงจะไปห้ามเขาไม่ได้ครับหมายถึงว่าห้ามห้ามคนฟังไม่ได้ว่าว่ามันจะกลัวนะแต่ถ้าเกิดว่าเอาเอาข้อเท็จจริงขึ้นมาชั่งน้ำหนักดูอะ
อืม อืม
มันไม่ได้ขนาดนั้นคราวนี้ถ้าที่เปรียบเทียบกันในขณะเดียวกันว่าถ้ากลัวการฉีดวัคซีนว่าฉีดแล้วมันจะตายจริงๆ เห็นไหมว่าทุกวันนี้คนเสียชีวิตเพราะโควิดเยอะแค่ไหน ถ้าจะกลัวการฉีดวัคซีนกลัวตายเพราะโควิดดีกว่า
กลัวตายว่าคุณไม่ได้ฉีดแล้วแล้วตายดีกว่า
ดีกว่า เพราะว่าสิ่งที่ สิ่งที่ไม่สามารถที่ณถึงณณถึงณตอนนี้เลยนะครับก็ยังไม่มีใครสามารถจะพูดได้เลยว่าฉีดวัคซีนแล้วไม่ช่วยให้อัตราการเสียชีวิตลดลง
อ่าคือยังไม่มีหมอหน้าไหนเลยหมอเขาบอกว่าเฮ้ยฉีดวัคซีนไปอ่ะป่วยก็ตายนะอ่าอะไรอย่างนี้
ไม่มี ไม่ ไม่ได้ประโยชน์ จะบอกว่าฉีดวัคซีนแล้วไม่ได้ประโยชน์ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
อืม
มันพูดไม่ได้เพราะอะไรเพราะข้อเท็จจริงมันคือวัคซีนช่วยลดอุบัติการช่วยลดการตายจริงๆ
ฮะ แต่ประเทศนี้พิเศษกว่านั้นคุณ
แพ้
มีใช่ไหม
มีครับ
มีคนไข้ถามหมอก้องไหมว่าหมอก้องเอาวัคซีนยี่ห้ออะไรมาฉีดให้ฉันเนี่ยมีไหม
ไม่มี
เออทำไมประเทศไทยมันไปถึงขนาดนั้นได้แล้วคุณหมอ
คือส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่ง ผมว่านะลองคิดลองคิดแบบที่อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราได้ มันก็คงไม่ใช่เหตุผลที่ผิดอะไร
อืม
มันไม่ผิดถ้าผมถ้ามันมีของให้วางอยู่ตรงหน้าแล้วให้ผมเลือกผมอาจจะมีรสนิยมแบบเหมือนที่อาจจะชอบรถยี่ห้อหนึ่ง
ฮะ อ่า
ไม่รู้อะไรดีกว่าแต่ผมชอบยี่ห้อเนี้ย
คุณอาจจะชอบสปาเกตตี้มากกว่าข้าวราดแกงอ่า
อ่าก็อาจจะก็จะหมายหมายหมายถึงว่าเชื่อมั่นในฝั่งตะวันตกมากกว่าทางฝั่งตะวันออกก็ได้หรือว่าอันนี้คือความเชื่อหรือข้อมูล
อืม อืม อืม
ถ้าศึกษา
อืม
ก็ได้อะไรก็ได้ต่างๆนานาถ้ามันเลือกได้อะ
อืม
ไม่มีปัญหา
อืม
แต่เราอาจจะต้องยืนอยู่บนความ ในโลกของความเป็นจริงด้วยว่าณตอนนี้ มันยังไม่อยู่ในสภาพนั้น
อืม
ถ้ามันไม่อยู่ในสภาพนั้นเนี่ยอะไรที่ มันสามารถที่จะช่วยชีวิตเราได้ก่อน ไม่ควรเลือก
ฮะ คือรับรับไว้ก่อนเถอะชีวิตของคุณมีค่าที่สุด
เลย เลย ถูกต้องครับและและแต่ถ้าพูดตรงนี้ผมไม่ได้หมายความว่าวัคซีนที่เรากำลังหมายถึงอยู่เนี่ยไม่ดีนะไม่ใช่
อ่า อืมอืม
ดีครับ
ก็อย่างที่บอก ดี
ไม่หมายว่าป๋าโดนอ่ะ
โอ้ยทำป๋า
แต่ป๋ามีภูมิคุ้มกัน
โอ้ยป๋านี่ฉีดสามเข็มแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พูดไปตรง
แป้น
เขาเขาเขาอาจจะโพสต์เล่นๆแต่มันคือความจริงว่า สี่ร้อยห้าร้อย วันแล้วอะ
ที่ไม่ได้กลับบ้าน
on duty
อ่า
แล้วก็เวลา on on duty ของเขามันคือมันคือหนักมากเขาเป็นหัวหน้าหน่วยโรคติดเชื้อเนี่ยครับ
ครับครับ
มันก็จะต้องหนักหน่วงอ่ะ
อ่า คือถ้าถ้าถ้าหมอก้องจะพูดแบบภาษาภาษาที่เราเข้าใจกันง่ายๆภาษาคนธรรมดาว่า
ก็
เขาไม่ได้